เทคนิคการดูแลกระลึกกระโฮริด้วยการใช้ Discovery Picosecond Laser สวัสดีครับหมอฤทธิ์ครับผมกระโฮริเนี่ยเป็นภาวะที่พบบ่อยในผู้หญิงเอเชียเลยนะครับ จะเห็นเป็นลักษณะปื้นๆจุดบ่อยที่โหนกแก้มจะเป็นทั้งสองข้างนะครับ ในลักษณะจะเป็นลักษณะสีออกจะเป็นเทาๆ เกรย์ๆจะไม่ได้น้ำตาลเข้มเหมือนฝ้า จะเป็นลักษณะเป็นจุดๆนะครับ ประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรเป็นที่โหนกแก้มทั้งสองข้างในผู้หญิงชาวเอเชีย สังเกตว่าสีเนี่ยจะเป็นออกเป็นเทาๆนะครับ เพราะเม็ดสีอยู่ในชั้นผิวชั้นลึกนะครับ หรือว่า dermal melanosis มากกว่า บางคนเนี่ยจะพบร่วมกับฝ้าได้ด้วย แต่ว่าจุดสำคัญคือจะไม่ได้เป็นปื้นเป็นร่างแหนะครับ จะเป็นลักษณะจุดๆมากกว่า เมื่อใช้ dermoscope ส่องเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะคืออาจะไม่ได้เป็นร่างแหเหมือนกับของฝ้านะครับ จะเป็นสีออกเทาๆนะครับผม ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่บริเวณโหนกแก้มก็คือกระโฮริการรักษาที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ ก็คือการใช้เลเซอร์ สมัยก่อนเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคุ้นๆกับพวกกลุ่มของ Q-switch Nd-YAG นะครับผม อันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมีการศึกษาการใช้ของ Picosecond Laser ซึ่งปล่อยพลังงานในช่วงที่สั้นกว่าพันเท่ากับ Q-switch นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะทำลายเม็ดสีได้ดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยการรักษา Hori's Nevus หรือว่าปานโฮริกระโฮริเนี่ยด้วยการใช้ Discovery Picosecond Laser เนี่ยก็จะได้ผลดีกว่าการใช้ Q-switch Nd-YAG ที่น่าสนใจคือ หนึ่ง ผลการรักษาเนี่ยจำนวนครั้งในการรักษาจะใช้น้อยกว่านะครับ แล้วอันที่สองก็คือความแดงหลังจากการรักษาเนี่ยด้วยการใช้ Picosecond Laser เนี่ยจะน้อยกว่า Q-switch นะครับ ถ้าเป็นการใช้ Q-switch Nd-YAG เนี่ยจะเห็นเป็นต้องเป็นจุดจ้ำเลือดออกเลย แต่ Q กลุ่มของ Picosecond Laser เนี่ย reaction ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นนะครับ ความเจ็บก็จะน้อยกว่า การรักษาด้วยเลเซอร์ในปานโฮริกะโฮริเนี่ยนะครับ ข้อดีคือว่าถ้าหายแล้วเนี่ยส่วนมากคือจะหายเลย ดังนั้นนี่ก็เป็นจุดข้อดีในการรักษามากนะครับ แนะนำการรักษาเนี่ย ห้าถึงแปด ครั้ง ห่างกันประมาณเดือนครึ่งถึง สอง เดือนนะครับหลังจากการรักษาเนี่ยจะเห็นครั้งหนึ่ง สอง ครั้งแรกเนี่ยอาจจะดูว่ารู้สึกว่าเข้มขึ้น เนื่องจากว่าตัวลักษณะของพลังงานเลเซอร์เนี่ยจะไปทำลายเม็ดสีทำให้เม็ดสีกระจายออกนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะดูมันเข้มขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวของร่างกายก็จะจับเม็ดสีเนี่ยไปทำลายทิ้งก็จะค่อยๆจางลงเรื่อยๆนะครับผม และการดูแลเนี่ยจะหลังจากทำรักษาด้วยการใช้เลเซอร์เนี่ยก็อย่าเพิ่งโดนแดดหลีกเลี่ยงแดดนะครับ ทากันแดดเยอะๆเลย กันแดดเนี่ยจะช่วยให้ป้องกันไม่ให้มันเข้มขึ้นได้ เม็ดอันตัวกระโฮริเนี่ยอาจจะเข้มขึ้นจากการโดนแดด หรือว่าการกินพวกยาคุมกำเนิด พวกมีฮอร์โมนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยกันแดดต้องใช้เลยนะครับ หลังทำเนี่ยจะรู้สึกว่าแดงๆอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วันเท่านั้นเองนะครับ จะไม่ได้เลือดสาด จะเป็นลักษณะคนละโหมดกับการที่ใช้รักษาหลุมสิวนะครับ โหมดเนี่ยจะเป็นโหมดสำหรับเม็ดสีโดยเฉพาะเลย ซึ่ง Picosecond Laser ตอนแรกเขาดีไซน์มาเพื่อรักษาพวกการรักษาพวกเม็ดสีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้โหมดสำหรับรักษากระลึกเนี่ยโฮริเนี่ยก็จะได้ผลดี หลังจากการยิงเนี่ยจะเห็นเห็นไหมครับ จะเป็นแค่จุดชมพูจุดแดงๆเล็กน้อยนะครับไม่ได้แบบเลือดออกเป็นสะเก็ดอะไรมากนะครับ หมอใช้กล้อง dermoscopy ส่องดูเนี่ยก็จะเห็นเป็นจุดเลือดออก pinpoint bleeding เล็กๆนะครับ จากการที่พลังงานเนี่ยลงไปทำลายเม็ดสีนะครับซึ่งจะกลายเป็นปฏิกิริยานี้นะครับ โดยสรุปเนี่ยหมอก็คือแชร์เกี่ยวกับเทคนิคในการดูแลรักษากระหรือว่าหลายๆท่านเรียกว่ากระลึกกระโฮรินะครับ ซึ่งจะพบที่บริเวณโหนกแก้ม ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะต้องแยกกับฝ้าหรือว่ากระอื่นๆนะครับ การรักษาคือการใช้ Picosecond Laser ห้าถึงแปด ครั้ง ก็จะได้ผลค่อนข้างดี หากใครมีข้อสง